โซเชียล แห่ส่งกำลังใจให้ "น้าค่อม" หลังจากที่ไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวน้าค่อมชวนชื่น พร้อมสามีแบงค์อธิกิจได้ออกมาอัปเดตอาการของน้าค่อมนะคะว่ากำลังทรุดหนักเพราะเกิดภาวะไตวายทำให้แฟนๆและคนในวงการบันเทิงรวมถึงแจ๊สชวนชื่นและบอลเชิญยิ้มพากันส่งกำลังใจผ่าน IG ส่วนตัวนะคะพร้อมอัดคลิปยกมือไหว้วิงวอนขอทีมแพทย์ที่มีความสามารถรักษาอาการโควิดลงปอดมารักษาน้าค่อมนะคะ
ก็ วันนี้ครับมีเรื่องอยากจะวอนขอทุกท่านนะครับช่วยส่งต่อนะครับผม ไปหาทีมแพทย์ ให้มาช่วยรักษาน้าค่อมด้วยนะครับผมเหมือนในเคสของท่านผู้ว่านะครับที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องปอด ที่โควิดเข้าไปอาการน้าค่อมก็แย่ๆอยู่ด้วยตอนนี้นะครับอยากวอนขอทุกคนนะครับส่งต่อไปถึงผู้ที่รักษาผู้ว่าก็ได้นะครับหรือ ทีมแพทย์ใครที่เก่งๆก็ได้ครับติดต่อไปที่ครอบครัวน้าค่อมได้เลยนะครับ อยากให้แกปลอดภัยนะครับ กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครดูคลิปนี้ก็ช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์ฝากไปถึงทีมแพทย์ทีมพยาบาลเก่งๆดูแลน้าค่อมด้วย นะครับผม
กราบวิงวอนนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับ ขอให้ไปถึงคนที่บุคลากรทางการแพทย์หรือว่า ใครก็ได้นะครับที่เคยช่วย เคสของท่านผู้ว่านะครับ ที่ โควิดลงปอดและสามารถหายได้นะครับอยากให้มาช่วยพ่อค่อมนะครับ อยากให้พ่อกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ฝากด้วยนะครับช่วยกันด้วยนะครับพี่น้องครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ขอให้แพทย์คนไหนเก่งๆนะครับ ติดต่อมาหาน้องไอซ์หรือแบงก์ก็ได้นะครับหรือติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ ขอให้พ่อค่อมรอดด้วยนะครับฝากช่วยฝากแชร์กันด้วยนะครับ สาธุครับ
หลังจากนั้นนะคะก็กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ทันทีค่ะเมื่อชาวเน็ตต่างพร้อมใจกันส่งกำลังใจให้น้าค่อมปลอดภัยโดยพากันติดแฮชแท็กส่งกำลังใจให้น้าค่อมจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นห่วงเป็นใยที่คนในสังคมนะคะมีต่อน้าค่อมตลกอาวุโสที่ช่วยสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยมาเป็นเวลายาวนานค่ะ